งานรื่นเริงจัดตามความเหมาะสมได้ และไม่จำเป็นต้องมีแค่การถวายอาลัยเหล่าผู้จัดเตรียมปรับรูปแบบงานผลักให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ชวนวิเคราะห์คำว่าดุลยพินิจที่แตกต่างกัน ระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน ในการเทิดทูนพระเกียรติอย่างเหมาะสม กลายเป็นภาพแห่งความประทับใจที่แสดงถึงความจงรักภักดีของคนไทย เมื่อผู้คนนับหมื่นภายในงานคอนเสิร์ตระดับโลก อย่าง BLACKPINK World Tour in Bangkok ที่ผู้ชมพร้อมใจกันยืนสงบนิ่ง ถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวง และไม่ได้มีแค่คนไทยที่ประทับใจ ชาวต่างชาติที่ได้พบเห็นก็ต่างชื่นชมในความจงรักภักดี ที่คนไทยร่วมกันแสดงออกท่ามกลางคำว่าดุลยพินิจที่ฟากรัฐบาลเปิดช่องไว้ให้ว่า สามารถจัดงานรื่นเริงได้ผลักให้หลายฝ่ายลุกขึ้นมาช่วยกันวิเคราะห์ถึงกรอบความเหมาะสมที่อนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงการเอาไว้
ผมก็ต้องขอขอบพระคุณในความร่วมมือแล้วก็ผมก็มั่นใจว่าพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการทั้งหลาย สามารถใช้ดุลพินิจในทางที่เหมาะที่ควรได้
และหนึ่งในงานอีเวนท์ที่ได้รับคำชมเชย จากการปรับเปลี่ยนรูปแบบของงานได้อย่างเหมาะสม และเป็นตัวอย่างของการใช้ดุลยพินิจได้อย่างดีงาม จนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ส่งเสริมพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพันปีหลวงไปในตัว นั่นก็คือเทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยา 2568 งานใหญ่ประจำท้องถิ่นที่ล่าสุดมีการเปลี่ยนชื่องานให้เป็นแสงแห่งความจงรักภักดีสถิตในใจนิรันดร์ The Light of Eternal Loyalty นอกจากมีการเพิ่มการยืนไว้อาลัยในช่วงต้นของงานแล้ว ยังเพิ่มการแสดงโขน ซึ่งเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงที่พระองค์ทรงช่วยอนุรักษ์จนถือเป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจเข้าไปด้วย โดยผู้งานของเทศกาลนี้อย่างนายกเบียร์หรือปรเมศงามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาบอกกับเราว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้นอกจากตั้งใจให้เป็นการไว้อาลัยแล้ว อีกแนวคิดที่สำคัญก็คือการรำลึกถึงด้วยเบื้องหลังความคิดที่ว่าพัทยาคือเมืองท่องเที่ยว ดังนั้นการไว้อาลัยโดยสอดแทรกพระราชกรณียกิจเข้าไป จะผลักให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้นานาชาติได้รับรู้ถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ซึ่งถือเป็นผลดีมากกว่าการงดจัดงานไปเลยอย่างแน่นอน
คือเราไม่จำเป็นจะต้องงดทุกอย่างความเศร้าเรามีอยู่ในใจ เราแสดงความเศร้าเนี่ยออกมาในการเทิดทูนในสิ่งที่ท่านทำให้เราให้คนต่างชาติมาเห็น ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าน่าจะผสมกันได้อย่างลงตัวหนึ่งคือรำลึกถึงท่านสองคือยังขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้ด้วยคิดว่ารัฐบาลก็คงมองจุดนี้เหมือนกันจึงให้กรอบของคำว่าจัดได้ให้มีความเหมาะสม
ถ้าให้วิเคราะห์จากมุมมองของผู้จัดคอนเสิร์ตแล้ว ปูมปิยสุโกมารทัศน์ผู้จัดงานคอนเสิร์ต Scene Scene Space และมโหรสพเฟสติวัลคิดว่าโมเดลเทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยาสามารถเป็นตัวอย่างดีๆ และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้จัดอีเวนต์อื่นๆ ต่อจากนี้ได้
เชื่อว่าตอนนี้มีหลายงานที่เอาไอเดียปรับใช้กับงานตัวเอง festival อะไรต่างๆ ปรับตามรัฐบาลก็ต้องการอะไรเขาเสนอมา ซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นต้องยกเลิก เรามีphoto backdrop อาจจะมี Standee หนึ่งที่เกี่ยวกับการไว้อาลัย มีงานหนึ่งที่ไม่ควรยกเลิกคืองานลอยกระทงก็เสียดายเพราะเวลาเราลอยกระทงมันเหมือนเราส่งเรื่องต่างๆที่อยู่ในจิตใจเราอาจจะมอบให้ถึงพระพันปีหลวงซึ่งมันสามารถเอาไปปรับคล้ายๆเหมือนงานพลุพัทยาได้เลยอะ
ปัญหาหลักตอนนี้สำหรับการจัดหรือไม่จัดงานต่างๆ โดยเฉพาะในส่วนของภาครัฐและหน่วยงานราชการ นั่นก็คือคำอนุญาตปลายเปิด จากคำว่าดุลยพินิจโดยอย่างการตัดสินใจที่ส่งให้กลายเป็นดราม่าในสังคมไปหมาดๆคือความเคลื่อนไหวของกระทรวงศึกษาธิการ จากแรกเริ่มสั่งให้สถานศึกษาทุกแห่งงดจัดงานรื่นเริงทุกประเภทเป็นเวลา1 ปีผลักให้หลายฝ่ายต้องออกมาต้าน เพราะมองว่าอาจกระทบต่อเด็กๆ โดยเฉพาะชั้นป. 5 ป. 6 ที่ต้องเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเก็บพอร์ตผลงานยื่นเข้ามหาลัยในอนาคต ตอนหลังทางกระทรวงเลยออกมาประกาศเปลี่ยนแปลงว่ากิจกรรมที่อยู่ในหลักสูตรการสอนอย่างกีฬาสี กิจกรรมเสริมทักษะทางวิชาการ รวมถึงกิจกรรมลูกเสือ สามารถทำได้ตามปกติ แต่ขอให้ใช้ดุลยพินิจจัดงานอย่างเหมาะสม อีกเคสที่ถูกวิจารณ์ในวงกว้าง เรื่องการใช้ดุลยพินิจว่าผู้อนุมัติโครงการขาดวิสัยทัศน์ ก็คืองานประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่ที่เทศบาลนครเชียงใหม่ตัดสินใจเปลี่ยนภูมิทัศน์เอาสเปรย์สีดำมาพ่นทับดอกไม้หลากสีที่ประดับตามจุดต่างๆจนสร้างบรรยากาศอึมครึมไปทั่วบริเวณ ลองให้ผู้จัดคอนเสิร์ตรายเดิมช่วยวิเคราะห์ถึงคำว่าดุลยพินิจที่เป็นปัญหาว่าเกี่ยวข้องกับความแตกต่างระหว่างหัวคิดแบบเอกชนกับความคิดแบบราชการหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวมองว่า
ถ้ามองเรื่องนี้ก็คือแต่ละคนก็มีวิจารณญาณต่างกันนะครับ อย่างที่รัฐบาลเขาก็บอกว่าตามความเหมาะสม จริงๆก็ตามนั้นเลยที่หลายคนชอบพูดว่าแบบความเหมาะสมแต่ละคนมันไม่เท่ากัน มันก็ไม่ได้มีอะไรชัดเจนที่แบบจะลงล็อกว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำแบบนี้บางคนก็มองความเหมาะสมต่างกันจริงๆนั่นแหละครับ
ส่วนนายกเบียร์นายกเมืองพัทยาที่ถึงแม้จะเป็นหน่วยงานราชการเหมือนกัน แต่ก็เลือกใช้ดุลยพินิจได้อย่างน่าสนใจ ด้วยความคิดเบื้องหลังที่มองว่า
คือถ้าเราไปงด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 เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือการเทิดทูนสถาบันที่เคร่งครัดเกินไปจนภาพรวมของความรู้สึกของคนในชาติเขาจะรู้สึกทำให้ลดทอนความเทิดทูนลงไปหรือเปล่า ผมมองแบบนี้ แล้วก็ประเด็นที่สำคัญเนี่ยเมื่อเราเนี่ยเทิดทูนสถาบันเนี่ยต้องอย่าทำให้ประชาชนทั่วไปรู้สึกว่าความเคร่งครัดของการดำเนินการต่างๆ จะทำให้มองสถาบันไม่ดี ซึ่งอันเนี้ยท่านไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลย เรายังรำลึกถึงท่านอยู่ และเราก็ยังสร้างเศรษฐกิจให้กับลูกๆของท่านด้วย